ถ้าไม่มีงบ <coughs> มาซื้อแรมแอนหลายๆตัว multi-effect เหรอ
มันตีเอฟ
multi-effect มัน คือมันอย่างนี้ไอการที่เราใช้ amp หลายๆตัวเนี่ย มันมี character ของดอกลำโพง อันนี้คือสิ่งที่สำคัญมันคือไอ character ของดอกลำโพงเนี่ยสำคัญ
อืม
ฉะนั้นพอเวลา character ของดอกลำโพงเวลาผสมเนี่ย <coughs> สมมุติคุณใช้ Super Reverb ผสมกับ
อืม
ผสมกับอะไรดีวะ ผสมกับ ผสมกับ Pro Reverb อ่ะสมมุติคุณผสม Pro Reverb เป็นดอก12คู่อย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วคุณก็คู่กับ Super Reverb ที่เป็น10คูณ4อย่างเงี้ยใช่ไหมมาคุณก็ได้ character 2ดอกแต่ถ้าเกิดคุณซื้อ multi หรือถ้าเกิดคุณเล่นกับ Logic เงี้ยเหมือนที่ผมก็ใช้เหมือนกันก็ Logic มันก็จะไม่ได้ character นะเพราะสุดท้ายมันก็จะออกมาด้วยลำโพงคอมของคุณแต่ว่า มันก็ได้นะ มันก็ได้หมายถึงว่าได้คืออะไรมันก็ได้ sound ที่เบิ้ลขึ้นมาแล้วก็สำเร็จรูปมันเหมือนกับว่าเสียงพวกเนี้ยมันถูกจัดเรียงมาแบบที่เราใส่ป้อนโปรแกรมมันไปนั่นแหละแล้วมันก็ย้อนกลับมาที่มอนิเตอร์ คือถ้าเราคิดงานเราใช้ซ้อมใช้คิดงานเนี่ย เร็วๆอ่ะผมว่าเอาดีนะผมก็ใช้เหมือนกันสมมุติว่าผมจะคิดงานเพลงเนี้ยโอ้กูต้องมาเปิด amp ยก amp ไม่นี่มาต่อกันแล้วสุดท้ายอ้าวไอ้เหี้ยไม่ work เปลี่ยนสลับเดินกูว่ามึงไม่ต้องทำอะไรอ่ะมึงยกของยก amp มาต่อกันชิบหายไปป่วงอ่ะฉะนั้นเนี่ยมันคืออยู่ที่ว่าเราใช้ในลักษณะไหน คือซ้อมเนี่ยมันมีซ้อมสองแบบเหมือนที่เขาซ้อมกันแบบซ้อมใหญ่ ซ้อมอยู่กับซ้อมคนเดียวซ้อมส่วนตัวซ้อมกับวงซ้อมใหญ่อย่างเงี้ยไอ้พวกนี้รายละเอียดมันต่างกันสังเกตไหมเวลาคนเขาซ้อมใหญ่เขาต้องไปซ้อมบน setup จริงเหมือนพี่แอดที่จะมีคอนเสิร์ตอะคูสติกเขาก็ไปซ้อมแบบ setup สถานจริงสถานที่จริงอย่างนั้นนะเหมือน
สถานที่จริง
setup จริงๆว่ามอนิเตอร์เท่านี้อะไรที่การได้ยินเท่านั้นเพื่อให้มันใกล้เคียงกับการเล่นจริงๆมากที่สุดอันนั้นมันคือการซ้อมใหญ่ไง ใช่ไหมมันคือลักษณะนั้น ฉะนั้นเนี่ยไอการที่เราซื้อ multi-effect พวกนี้ทดแทนได้ไหมมันทดแทนไม่ได้แต่มันตอบโจทย์ใน way ของมันเว้ยที่ amp จริงก็ทดแทนให้ได้ไม่ได้เหมือนกัน มันเราต้องเข้าใจเรื่องนี้ด้วยนะ แต่ถ้าสุดท้ายคุณยังต้องเล่น amp จริงๆตอนคุณเล่นจริงอ่ะ ซ้อมใหญ่คุณก็ต้องมี amp จริงๆเล่นเพราะว่าวิธีเล่นมันจะต่างกันเยอะมากนะครับไอคนที่แบบชอบเล่นกับพวก cab sim แล้วก็มา เหมือนกับโหแบบผมนี่ อย่างนั้นอย่างนี้ speed ความเร็วหรือว่าความคล่องตัวของผมคือมันหน่อมแนมคือการเล่นไอเล่น amp จำลองน่ะมันไม่ได้หวดเหมือน amp จริงหรอก นะแต่ผมไม่ได้บอกว่า amp จำลองมันไม่ดีนะแต่แค่ว่ามันอยู่ที่ถ้าคุณเป็นสถานการณ์คุณเป็น backup เฉยๆเล่นเพลงป๊อป อะไรงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งอ่ะมันไม่มีปัญหาหรอกแต่ถ้าเกิดคุณเป็นแบบ คุณเป็น guitar man อ่ะมันไปใช้พวกนั้นมันไม่ได้กระแทกอารมณ์หรอก
อืม
อืม
ก็ดูง่ายๆศิลปินระดับโลกเขาต้องใช้ amp จริงกันหมดอ่ะ
ใช่แต่ว่าถ้าเกิดเป็นศิลปิน เล่น backup ให้แบ็คพิงเนี่ยก็คงไม่ใช้หรอกผมว่า
อ่า
มันก็ต้องแล้วแต่
เพราะว่ามันไม่ได้โดดเด่นเรื่องไอ้นั้นไง
ใช่ใช่ลักษณะอย่างนั้น